สวัสดีครับ พาประชม CHEVROLET นะครับ CHEVROLET AVEO หนึ่งจุดสี่ นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดสี่ เกียร์ออโต้ครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังแอร์แบ็กคู่นะครับ ปี สองพันเจ็ด ขายขายเงินสดเท่านั้นนะครับ ห้าหมื่นห้า ห้าหมื่นห้าพัน บาท รถปี ศูนย์เจ็ด นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ ตัวรถเป็นสีทองนะครับ สีสัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ รถสีสวยครับ บอดี้บางเดิมครับ รถไม่มีชนนะครับ ตัวรถเป็นสีทองครับ สวยๆเลย สีสันรอบคัน สวยๆนะครับ เป็นปี สองพันสิบ นะครับ เอ้ย ปี สองพันเจ็ด ครับ สองพันเจ็ด เกียร์ออโต้ รถสภาพพร้อมใช้งานเลยครับ วิ่งทางไกลสบายเลยครับ เครื่องเกียร์ปกติ test มา แปดสิบ โลแล้วครับ รถขับดีครับ เลขสวยเลยครับ หกหนึ่งห้าหนึ่ง ทะเบียนสวยครับ หกหนึ่งห้าหนึ่ง เป็นตัว แอล ที นะครับ รถใช้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่ได้ติดแก๊ส ใช้น้ำมันล้วนนะครับ เครื่องพันสี่ประหยัดนะครับ สีสันรอบคันสวยๆนะครับ แม็กเดิมนะครับ แม็กเดิม ยางน่าจะปียี่สิบครับ ยางดอกล้นๆครับ ใช้งานได้อีกยาวๆ ยางดันลบ ยางดันลบปียี่สิบยังใช้งานได้อีกยาวๆครับ รถก็เดิมๆนะ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ แห้งๆเดิมๆครับ เครื่องเกียร์ปกติครับ ลองขับแล้วครับ รถขับดีครับ รถขับดีเลยครับ มันรถราคาหลักแสนเลย เกียร์ไม่มีกระตุกนะครับ เกียร์หน้าเกียร์หลัง ใช้งานได้ปกติ แอร์เย็น รถขับทางไกลได้เลยครับ ภายในก็นะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อค มองข้างปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยมีแอร์แบ็ก แอร์แบ็กคู่นะครับ วิทยุเป็นเดิมโรงงาน คันนี้รถเปลี่ยนเรือนไมล์มานะครับ ไมล์อยู่ประมาณหกหมื่นนะครับ เปลี่ยนเรือนไมล์มา ไมล์ วิ่งอยู่แค่แสนแปด แต่เจ้าของเดิมบอกวิ่งอยู่ประมาณหกหมื่นนะครับ เช็คศูนย์ ได้นะครับ จากเลขตัวถัง รถพร้อมใช้งานเลยครับ เบาะผ้าครับ สวยๆเลย เหมือนรถผู้หญิงใช้นะครับ คนแก่รถมือเดียวเลยครับ รถบ้านมือเดียวเลยครับ เจ้าของซื้อสดตั้งแต่ป้ายแดง เจ้าของซื้อเงินสดตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ภายในสวยๆเลยเนี่ย ใหม่กริบครับ ห้าหมื่นได้รถพร้อมใช้ครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ภาษีปี หกเจ็ด นะครับ ขาดเมื่อเดือนกันยาราคาก็มาลดหย่อน คุยกันได้ครับ ช่วยค่าต่อภาษี ช่วยค่าน้ำมันได้ ราคาคุยกันได้นะ ภายในสวยๆเลย แผงประตูสวยๆ ภายในสะอาด รถเป็นคนมีตังค์ใช้ในเมืองครับ รถไม่โทรมเลย คอนโซลก็ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลย ใหม่กริบ มาดูนี่ยังไงจบแน่นอนครับ เครื่องเกียร์ปกติ เครื่องเกียร์ปกติเลย รถขับทางไกลได้เลยครับ พร้อมใช้งาน ลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับ มาลองฟังเสียงเครื่องกัน เครื่องนิ่งๆเลยระบบนี่ รถปีศูนย์เจ็ดแต่ระบบดีฮะ แอร์แบ็กคู่ ระบบเบรก เอ บี เอส จก ปรับไฟฟ้าราคานี้คุ้มครับ รถเดิมๆ ใครซื้อใช้งานนี่ส่งลูก ไปโรงเรียนหรือขับกลับบ้านต่างจังหวัดนี่ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ครับ มาฟังเสียงเครื่องกันครับ เครื่องนิ่งๆเงียบๆเลยครับ เครื่องนี่สดๆแน่นอน รถใช้งานน้อย รถเครื่อง นิ่งๆเงียบๆเลยนะครับ สนใจดูรถได้ที่ คลองสี่นะครับ คลองสี่ธัญบุรี แถวดรีมเวิลด์ครับ โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ไอ ดี ไลน์ แอท ห้าห้าห้า เจ เค วาย แอล ยู แอท ห้าห้าห้า เจ เค วาย แอล ยู มีแอดนำหน้านะครับ ไอ ดี ไลน์ แอท ห้าห้าห้า เจ เค วาย แอล ยู มีแอดนำหน้า หรือจะโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ ดูรถได้ดรีมเวิลด์นะครับ คลองสี่ธัญบุรี ขอบคุณครับ